ครับพบกันเช่นเคยนะครับ ทางช่องดูเพลินสบายสบายครับ เหมือนเดิมและเช่นเคย ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ ก็จะมาตามหาเหรียญมาประกาศรับซื้อเหรียญเช่นเดิมและเช่นเคยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมให้ราคาสูงถึงเหรียญละ เจ็ดหมื่น บาทนะครับ แต่ก่อนให้เป็นแสนนะครับ แต่ ลดราคารับซื้อลงมาเหลือ เจ็ดหมื่น บาทนะครับ ด้วยเหตุผล บางอย่างส่วนตัวนะครับ แต่ เจ็ดหมื่น บาทก็ถือว่าราคาสูงไม่เบานะครับ ด้านนี้คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นที่ผมจะมารับซื้อในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เป็นเหรียญรุ่นกาญจนาภิเษก ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ชนิดราคา ห้าสิบ สตางค์นะครับ ด้านนี้ก็คือทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ หลายคนหลายท่านก็คงจะคุ้นตาดีนะครับ หลายคนหลายท่านอาจจะมีนะครับ หลายคนหลายท่านก็อาจจะเคยเห็นนะครับ แต่ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเหรียญ ห้าสิบ สตางค์รุ่นกาญจนาภิเษกปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นี้นะครับ มีทั้งแบบที่ไม่มีราคาเลยและแบบที่ผมตามหานะครับ แน่นอนครับมีความแตกต่างนะครับ ระหว่างแบบไม่มีราคาเลยและแบบผมตามหานะครับ แบบผมตามหานั้นนะครับ มาดูความแตกต่างกันได้เลยนะครับ นี่คือทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ ทั้งสองแบบนะครับ แบบมีราคาแพงนะครับ ให้สังเกตนะครับ เหรียญนั้นจะเป็นเหรียญสองขอบนะครับ เห็นไหมครับ แต่ถ้าแบบไม่มีราคานั้นจะเป็นเหรียญขอบเดียวนะครับ แล้วก็แบบมีราคานะครับ ให้สังเกตพระเศียรของพระองค์ท่านนะครับ ถ้าแบบราคาแพงนั้นจะชิดติดกับข้อความตัวอักษรด้านบนนะครับ จะชิดนะครับ แต่ถ้าแบบไม่มีราคานั้นจะห่างนะครับ จะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ แล้วก็สองขอบนั้นต้องสองขอบสม่ำเสมอรอบวงขอบเหรียญด้วยนะครับสำหรับแบบราคาแพงนะครับ มาดูทางด้านหลังของเหรียญบ้างนะครับ ก็เช่นกันครับ ก็ต้องเป็นเหรียญแบบสองขอบแบบสม่ำเสมอรอบวงขอบเหรียญนะครับ แบบราคาแพงนะครับ แล้วก็นะครับ แบบราคาแพงนั้นนะครับ เห็นไหมครับ ดูชัดๆใหญ่ๆเลยนะครับ เป็นสองขอบแบบสม่ำเสมอรอบวงขอบเหรียญนะครับ แบบนี้คือแบบราคาแพงนะครับ ถ้าแบบไม่มีราคานั้นจะเป็นขอบเดียวนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นขอบเดียวแบบนี้นะครับ แบบไม่มีราคานะครับ แล้วก็ให้สังเกตนะครับ ยอดพระมหาพิชัยมงกุฎที่เปล่งแสงรัศมีออกมานะครับ จะชิดติดกับข้อความด้านบนเลยนะครับ จะชิดนะครับ แบบราคาแพง แต่ถ้าแบบไม่มีราคานั้นจะห่างนะครับ เห็นไหมครับ จะมีช่องว่างที่เยอะเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จุดต่อมานะครับ ให้สังเกต คำว่า ห้าสิบ สตางค์นะครับ ถ้าแบบราคาแพงนะครับ หางของเลขห้าไทย หางของตัวสอเสือ แล้วก็ หางของตัว กาลันนะครับ จะชิดติดกับตราสัญลักษณ์ด้านล่างนะครับ จะชิดเลยนะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้คือแบบราคาแพงนะครับ แต่ถ้าแบบไม่มีราคานั้นนะครับ หางของเลขห้าไทย หางของตัวสอเสือ หางของตัวกาลันนั้นจะห่างจาก ฐานของตราสัญลักษณ์ด้านล่างนะครับ จะมีช่องว่างที่เยอะเลยทีเดียวนะครับ แบบนี้คือแบบ ไม่มีราคานะครับ หากใครมีแบบที่มีราคาแพงทั้งทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ และก็ทางด้านหลังของเหรียญด้วยนะครับ ทุกจุดตรงเป๊ะนะครับ ถ้าว่าเหรียญนั้นไม่ผ่านการใช้งานนะครับ หรือว่าผิวเดิมนะครับคำว่าไม่ผ่านการใช้งานก็คือผิวเดิมเลยนะครับ ผมให้เหรียญละ เจ็ดหมื่น บาทนะครับ แต่ถ้าว่าเหรียญนั้นไม่ใช่ผิวเดิม หรือว่าผ่านการใช้งานนั่นเองนะครับ แน่นอนครับราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญ ตามความคมชัดของเหรียญตามลำดับนะครับ ถ้าว่ามีนะครับหรือว่าสงสัยว่าใช่หรือเปล่านะครับ อยากจะส่งรูปมาสอบถามเพิ่มเติม ก็สามารถส่งรูปมาให้ผมดูได้นะครับ ผมจะ ดูให้อีกทีว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับ ซึ่งช่องทางการติดต่อกระผมนั้นนะครับ ก็เหมือนเดิมครับเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็คือ ไอ ดี ไลน์ นี้นะครับ ที่ผมได้ขึ้นไว้ให้ดูบนหน้าจอตอนนี้นะครับ